ลงทะเบียนดูข้อมูลประวัติส่งเงินสมทบเปลี่ยนสถานพยาบาล ผ่านแอป sso connect สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานประกันสังคม มีวิธีการอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนดูข้อมูลประวัติส่งเงินสมทบ และเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านแอป sso connect จากสำนักงานประกันสังคมว่ามีวิธีการอย่างไร วิธีการสมัครก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า sso connect ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ จากนั้นให้ท่านเปิดขึ้นมา กดคำว่าลงทะเบียนสำหรับท่านที่เคยลงทะเบียนมาแล้วให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่านเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆ แล้วกดตรงช่องสี่เหลี่ยม กดถัดไป จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวของท่าน เช่น หมายเลขประจำตัวประชาชน ชื่อและนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และตั้งรหัสผ่านให้ครบถ้วน แล้วกดถัดไป จากนั้นให้ท่านคลิกที่เพื่อรับรหัส โอ ที พี ที่ทางประกันสังคมส่งมาทางเบอร์โทรศัพท์ ที่ท่านกรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อท่านได้รับรหัส โอ ที พี เรียบร้อยแล้ว ให้นำรหัส โอ ที พี มากรอกไว้ตรงช่องนี้นะครับ กดรับข่าวสารต่างๆ แล้วกดยืนยัน เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้ท่านกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โดยการกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน และรหัสผ่านที่ท่านลงทะเบียนไว้เมื่อสักครู่นี้ กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอข้อมูลของท่าน ท่านสามารถเช็คข้อมูลได้ตามเมนูต่างๆ อาทิเช่น เงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน และเมนูต่างๆ เช่น เปลี่ยนสถานพยาบาล ท่านสามารถเปลี่ยนผ่านแอปได้เลยนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการลงทะเบียนผ่านแอป sso connect เพื่อดูข้อมูลส่วนตัวและแก้ไขข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคม ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลย เพียงแต่ท่านต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านโดยเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามแฟนเพจบน Facebook ของเราด้วยนะครับ ที่ชื่อว่า Cyber Channel นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ